สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงมา Vlog กันเถอะวันนี้นะคะกันจะพาทุกคนไปดูว่าหนึ่งวันเต็มๆในวันหยุดของกัน จะไปที่ไหนทำอะไรบ้างนะคะ แต่ก่อนอื่นเลย อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ และถ้าเกิดว่า vlog ของกันวันนี้มีคำหยาบคายอะไรที่มากเกินไป ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ มาเริ่มกันเลย วันนี้กันมีแผนจะไปสยาม โดยกันจะเดินทางจาก บี ที เอส วุฒากาศ นั่งตรงไปถึง บี ที เอส สยาม โดยจะมีค่าโดยสาร ห้าสิบเก้า บาท วันนี้ก็นัดกับเพื่อนออกมาสยามหลังจากที่ไม่ได้ออกมาสักพักใหญ่ เพราะอะไรเหรอคะ ก็เพราะน้องโคตัวดีนี่แหละค่ะ อยู่นานซะเหลือเกิน แต่ในที่สุดก็ออกมากันจนได้ กันนัดกับเพื่อนไว้ตอนเที่ยงค่ะ แต่ก็คือตอนนี้เลทมากแล้ว แต่อยากให้รู้ไว้ว่าแบบเอ้ยเพื่อน เรารีบอยู่จริงๆนะ ก็คือจริงๆ ก็วิ่งอยู่วิ่งอยู่จริงๆ งั้นเราไปเจอกันที่สยามพร้อมๆกับเพื่อนๆเลยดีกว่าค่ะ
สวัสดีค่ะทำไมทำไมเพิ่งมาเนี่ยทำไมเพิ่งมาไม่เข้าใจ
สวัสดีชาวเน็ต
มาตั้งนานแล้ว เรากำลังจะเดินไปตู้ถ่ายสติกเกอร์กันนะคะทุกคน โอเคโอเค
สติกเกอร์ถ่ายตู้ เป็นเที่ย
เด็กดื้อต้องโดนอะไรคะ
โดนฟาด
ตอนนี้นะคะกันกับเพื่อนกำลังจะเดินไปถ่ายรูป photo booth หรือตู้สติกเกอร์นะคะ การเดินจากสยามเกตไปถ่ายที่ลีโดนะคะ ระหว่างทางก็คือลมพัดผมพังเวอร์ ก็คือแบบไม่ไหวไม่ไหวหัวฟูไม่ไหวนะคะทุกคน งั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ตู้ถ่าย photo booth กันเลยดีกว่าค่ะทุกคน มาถึงกันแล้วนะคะ พิกัดจะอยู่ที่ Lido Connect ชั้นหนึ่ง ที่นี่เขาจะเปิดตั้งแต่ สิบโมงถึง สามทุ่มนะคะ จะมีทั้งหมด สาม ตู้ ราคาก็จะแตกต่างกันไป ตู้ที่กันถ่ายนะคะ ค่าบริการจะ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท รวมแวตก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ บาท นิดๆนะคะทุกคน โอเคค่ะ ตอนกันไปก็คือคนเยอะมากทุกคน เพราะว่าการไปในวันหยุดนะคะ ก็ต้องยืนต่อแถวกันไป แต่ก็คือทุกคนต่อแถวกันเป็นระเบียบมาก แล้วก็พนักงานจะทำความสะอาดทุกครั้งที่มีคนเข้าค่ะ ตอนถ่ายก็คือไม่สามารถถ่ายได้นะคะ เพราะว่าสถานที่มันแคบและเล็กมาก แต่จะแปะรูปไว้ให้ทุกคนดูนะ
เราก็ถ่ายกันเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปสามย่านเพื่อไปหาอะไรกินนะคะทุกคน เพราะว่าสยามตอนนี้ก็คือคนเยอะมาก
ก็อย่างที่กันบอกนะคะ ว่าวันที่กันไปมันคือวันหยุด ก็คือคนที่สยามเยอะมากทุกคน กันเลยตัดสินใจนั่งตุกๆไปกินข้าวกับเพื่อนที่สามย่าน คือซิ่งมากแม่ ราคาไม่แพงด้วย หกสิบ บาท ไปกับเพื่อนหารกันก็คือถูกมาก
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ K Street Food Hall นะคะ เรากำลังจะมากินต็อกบกกีค่ะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นโปรโมชั่นมาสี่จ่ายสาม <laughs> โปรโมชั่นวะ ไปค่ะ ก่อนอื่นเราก็ต้องวัดอุณหภูมิ ก็ไปเลยค่ะ
ร้านที่กันไปกินนะคะ พิกัดอยู่ที่สามย่าน ใน K Street Korean food hall ชื่อร้านว่า YONGDABANG เป็นร้านต็อกบกกีบุฟเฟ่นะคะ ตอนกันไปกินที่ร้านมีจัดโปรโมชั่นมาสี่จ่ายสาม จากคนละ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า เหลือคนละแค่ สามร้อย กว่าบาทอะทุกคน คุ้มมาก วันนี้ก็เลือกกินเป็นพรีเมียมบุฟเฟ่ก็คือสามารถเลือกของในเมนูได้ทุกอย่างเลย ขอบอกก่อนว่าร้านอ่ะให้เยอะมาก ไปดูกันเลยค่ะทุกคน
ก็มีอาหารบางส่วนมาถึงโต๊ะเราแล้ว แต่เราจะรออาหารครบแล้วค่อยกิน เพื่อนนะคะกำลังใส่พวกผักลงไปนะคะ ส่วนเราก็
นั่งเฉยๆ รอรับประทาน เป็นคุณนาย
ใช่จ้าขอบคุณค่ะ
โอ้ย
ว้าว
ใบเดียวไม่พอ
และนี่คือหน้าตาหม้อตอกของกันนะคะ โคเรียเวอร์ และคือพยายามใส่ทุกอย่างลงไปแล้วจริงๆทุกคน แต่ก็คือไม่หมดสักที ไม่รู้ว่าที่ร้านให้เยอะ หรือเพื่อนเราสั่งเยอะเกินก็ไม่รู้ ถ้าใครมากินตอก เราขอเตือนเลยนะว่าแบบอย่าสั่งอาหารตอนหิว เพราะว่าที่นี่ให้เยอะจริง แต่ถ้ากินไม่หมดก็ต้องเสียค่าปรับเหมือนกันนะ และอีกอย่างหนึ่งที่เราประทับใจของร้านนี้ก็คือ พนักงาน service ดีมากทุกคนเป็นกันเองมาก แล้วก็คือคอยดูแลเราตั้งแต่เริ่มเข้าร้านมาจนถึงแบบตอนเช็คบิลจ่ายตังค์กันเลยอะคือถามตลอดว่าต้องการน้ำเพิ่มไหมหรือว่าต้องการอะไรเพิ่มไหมก็คือแบบเฮ้ยเก๋กูด และอีกอย่างหนึ่งที่พิเศษของทางร้านก็คือ มีให้เราทำวาฟเฟิลบริการตัวเองสำหรับใครที่อยากกินของหวานหลังจากกินต็อกเสร็จแล้วค่ะ วิธีทำก็คือง่ายมากทุกคน ทาเนยใส่แป้งของที่ร้านที่เขาเตรียมไว้ให้ แล้วก็รอน้องสุก เดี๋ยวมาดูกันว่าตอนน้องสุกแล้วจะเป็นยังไง ตอนนี้วาฟเฟิลของเราก็คือสุกแล้วทุกคน ได้อยู่ป้าทุกคน ได้อยู่ที่แปลว่าได้ได้เลย เราก็จะเอาน้องออกมาใส่จานที่ร้านเขาเตรียมไว้ให้นะ ที่ร้านอ่ะยังมีท็อปปิ้งให้เรากินคู่กับวาฟเฟิลตัดเลี่ยนด้วยนะ มีทั้งสตรอเบอรี่แล้วก็วิปครีม วันนี้อ่ะเพื่อนเราเลือกเป็นใส่วิปครีม ก็คือใส่ทีก็คือคุ้มมาก คุ้มแบบคุ้มไม่ไหว ร้านก็คือแบบจน
ค่าเสียหายทั้งหมดวันนี้นะคะทุกคน หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด บาท มาสี่จ่ายสาม ตกหัวละ สามเจ็ด สามเจ็ดห้า
และนี่ก็คือวันหยุดหนึ่งวันของกันเอง ขอบคุณทุกคนที่ดูมาจนถึงตอนจบนะ หวังว่าทุกคนจะชอบ vlog ของกันในวันนี้ แล้วคลิปหน้ากันจะพาไปไหน ไปทำอะไร ก็ฝากทุกคนคอยติดตามกันด้วยนะคะ ตอนนี้กันก็ต้องขอตัวเดินทางกลับบ้านก่อนนะทุกคน ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย
ทุกคนดูคลิปวิดีโอนี้แล้ว คำเตือนก็คือ อย่าสั่งอาหารตอนหิว แล้วก็อย่าวู่วามในการสั่งนะคะ
ใครสั่งลูกชิ้นกุ้ง มึงไม่ได้สั่ง
ใครสั่งก็กินดูมึงเป็นคนติ๊ก
กูจำได้ กูไม่ได้ติ๊กเลยอีกวายเป็นคนติ๊ก
กู